I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination.
วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาพบกับหนุ่มหล่อของเราที่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับนะคะออปชั่นจัดเต็มเลยค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Hilux Revo Rocco เป็นตัว สองจุดสี่ G Double Cab นะคะรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ มาพร้อมกับสีเทาคันนี้เลยนะคะชมด้านหน้าของเขากับตัว Rocco ค่ะนะคะถือได้ว่าจัดเต็มเลยทีเดียวค่ะ ก็จะเป็นกรอบสีเทาเมทัลลิกนะคะตัดกับสีดำเมทัลลิกได้แบบลงตัวมากๆ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาดูกันต่อกับตัวล้อนะคะล้อที่ได้เป็นล้อแม็กสีดำคมเข้มดุดันแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวยางเนี่ยยังสามารถใช้งานขับขี่ได้อีกสักระยะหนึ่งนะคะยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเปลี่ยนยางค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตูก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน double cab รูปแบบสี่ประตูได้ความกว้างภายในตัวรถ และที่สำคัญยังขึ้นลงสะดวกสบายเพราะมาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ ด้านหลังค่ะก็จะมีกับตัว roll bar นะคะเป็นสีเทาตัดกับสีดำเมทัลลิกนะคะแล้วก็จะมีสติกเกอร์ลายกราฟิกมาพร้อมกับคำว่า Rocco ค่ะ ตัวกระจกก็จะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกที่สามค่ะที่จับด้านหลังเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังและแม็ก liner ค่ะเฮ้ยตัวนี้เบามากเลยอ่ะ ช่วยผ่อนแรงของคนใช้ได้เป็นอย่างดีนะ แล้วก็แม็ก liner นะคะเดิมๆจากทาง Toyota สภาพยังสวยผ่านการบรรทุกหนักน้อยค่ะ สภาพนี้คือสามารถนำไปใช้งานต่อได้แบบสบายๆ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ด้านใน มืดอึมครึมไม่ใช่อะไรนะ เป็นโทนสีดำแบบสวยมาก ดูแบบดูลึกลับน่าค้นหาค่ะ เพดานอะไรต่างๆ ก็จะเป็นสีดำคอนโซลด้านหน้ามีการตกแต่งเป็นสีดำเงาและวัสดุสีเงินนะคะดูดุดันคมเข้มนะคะ แล้วก็เบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์เลยค่ะ ฝั่งทางด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่หลักหมื่นนะการใช้งานค่ะ แล้วก็พวงมาลัยไม่โทรมไม่ช้ำเป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้ค่ะ และตัว Rocco ของเขาตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นแถบสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen ค่ะ มีตัวแผนที่ให้พร้อมเลย ด้านล่างตัวแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับฐานเกียร์สีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ Eco Mode และ Power Mode ค่ะ สวยมากทุกคนค่ะ ด้านหลังพื้นที่กว้างนั่งสบายเลยนะคะ กับรูปแบบสี่ประตูตรงกลางเนืองมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้ ตัวเบาะนี้ก็คือมีตัวยึดเบาะคาร์ซีทให้ด้วย แล้วก็มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมค่ะนะตัวนี้ก็จะได้แอร์แบ็กสามจุดก็คือแอร์แบ็กคู่หน้าและตรงเข่าคนขับอีกหนึ่งจุดได้ลำโพงหกตำแหน่งด้วยกัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซี ให้ขุมพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และใครสนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุ้มค่ามากๆกับรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคานี้จะเป็นได้ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นและมีแคมเปญมีดอกเบี้ยพิเศษเลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนค่ะ มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ใครสนใจติดต่อได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ YouTube ค่ะ โตโต้คาร์ Channel ค่ะ แล้วก็ยังมี ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ รวมไปถึงค่ะ แนะนำให้เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรามาทดลองขับได้นะคะ มาชมตัวรถจริงรับรองว่าคันนี้ไม่ควรพลาดและไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังมองหากับรถคู่ใจเป็นหนุ่มหล่อคมเข้มบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดี กับ Toyota Hilux Revo Rocco สองจุดสี่ G Double Cab Prerunner รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วค่ะ ไว้เจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ